แล้วเอ่ย
อาจารย์ให้ทบทวนอ่านค่ะ
ฮัลโหลสะดุดไหมคะ นักศึกษาสะดุดไหม
ไม่สะดุดค่ะ
มันเป็นตัวเลขศูนย์อ่ะอาจารย์
สะดุดไหมเอ่ย
ไม่ค่ะ ต่อเลยค่ะ
ได้อยู่ครับ
ค่ะ
อ่าโอเค นั้นครูต่อเลยเนาะ เราถึงไหนแล้ว นั้นขออนุญาตเริ่มอ่านตั้งแต่ตัวแรกใหม่นะ ทบทวน
โอ้
อ่ะโอเค เดี๋ยวอ่ะอ่านตามเหล่าซือหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวจะลองให้อ่าน อ่ะโอเค อ่านตามเหล่าซือนะ ปัว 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 มัว มัว
มัว
ฟัว ฟัว
บัว
เตอ
บัว
เตอ เธอ
เตอ
เธอ เนอ เนอ เลอ เลอ เกอ เกอ ไม่ได้ยิน นักนักศึกษาไม่ได้ยินเหรอลูก
ได้ยินค่ะ
อ่าโอเค อ่าถึงไหนแล้ว ถึงเกอใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าโอเค ต่อไป เกอ เกอ ต่อไป เคอ เคอ เฮอ เฮอ จี จี ชี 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 จืออ่าลิ้นกัดฟันไว้ลิ้นแตะที่ฟันล่างอ่านจือจือลิ้นวางตำแหน่งเดิมชื่อชื่อซือซือปากจูงอลิ้นขึ้นจือจือชื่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 อยือยืออีอีอูอูอ่าโอเคทีนี้พยัญชนะยี่สิบสามตัวไม่ยากเนอะสี่สิบสี่ตัวเราก็จำมาได้ละอีกยี่สิบสามตัวไม่เป็นไรหรอกทีนี้ขอผู้โชคดีหนึ่งคนหรือใครจะอาสาอ่าโอเคติอะไรเนี่ยพิชยาพิชยาอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
อยู่ค่ะพิชยาอ่านให้เราซื้อฟังบรรทัดแรกบรรทัดแรกนะลูก
ค่ะ ปัว พัว มัว วัว
อ่าโอเคพอพิชยาปิดไมค์ได้อะไรเนี่ยจันวิมลจันวิมลอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
จันวิมลอ่านบรรทัดต่อไปเลย
เตอ เธอ เนอ เลอ
อ่าโอเคจันวิมลปิดไมค์ได้ค่ะธนพรพินแก้วพินแก้วไหมหรือปิ่นแก้ว
ค่ะ
ธนพรอ่านบรรทัดนี้
เราทำนี้มาเลย
บรรทัดที่สามนะคะ
ใช่บรรทัดที่สาม
จี ชี
เอ้ยเอ้ยเอ้ยบรรทัดที่สามบรรทัดที่สาม
ซี ไม่ เกอ เคอ เฮอ
อ่าโอเคธนพรปิดไมค์ได้ค่ะกันนิกากันนิกากันนิกาอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
กันนิกาอ่านบรรทัดนี้
จี จี
อ่าโอเคกันนิกาปิดไมค์ได้ค่ะ ฤดีอะไรฤดีวันเหรอฤดีวันอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
ฤดีวันอ่านบรรทัดนี้
จือซือซือ
อ่าโอเคเก่งมากยุดอะไรฤฤดีวันปิดไมค์ได้ค่ะต่อไปเดือนชัยเหรอลูกชื่ออะไรเตือนชัยหรือเดือนชัยเดือนชัยอยู่ไหมสมชะอะไรสมชายอะไรอะสมหทัยสมชายสมหทัยอยู่ไหมสมหทัยอยู่ไหมลูกอ่าสมหทัยน่าจะไม่อยู่วราพรวราพรอยู่ไหมวราพรอยู่ไหมลูกวราพรก็ไม่อยู่วิไลรัตน์
ค่ะ
วิไลรัตน์อ่านบรรทัดนี้
จือ ชื่อ ชื่อ ยือ
อ่าโอเคเยี่ยมมากสุทธินี <coughs> สุทธินีอยู่ไหมสุทธินีไม่ตอบอักษรสวรรค์
ค่ะอาจารย์
อักษรสวรรค์อ่า
ค่ะได้ยินไหมคะ
เหลือสองตัวไม่ให้อ่านอ่านตั้งแต่แรกจนถึงตัวสุดท้าย
โอ้ตั้งแต่แรกจนถึงตอนสุดท้ายเลยเหรอคะ
อ่าอ่านเลยค่ะ
ปัว พัว มัว ฟัว เตอ เทอ เนอ เลอ เกอ เคอ เฮอ จี ชี ซี จือ ชือ ซือ อาจารย์เลื่อนลงมา จือ ชื่อ ซือ ยือ อี อู
อ่าโอเค เก่งมาก อ่าโอเค ทีนี้ เดี๋ยวให้พักสิบนาที ก่อนเราจะพักสิบนาที เดี๋ยว kru joon อ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปัว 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 มัว มัว ฟัว ฟัว เตอ เตอ เธอ เธอ เนอ เนอ เลอ เลอ เกอ เกอ เคอ เคอ เฮอ เฮอ จี จี ชี ชี ซี ซี จือ จือ ชือ ชือ ซือ ซือ จือ จือ ชื่อ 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 ยือ ยือ อี อี อู อู อ่าโอเค ทีนี้ อ่านักศึกษาให้เวลาพักสิบนาที ตอนนี้สิบโมง เราจะมาเจอกันอีกทีตอนสิบโมงสิบนาทีนะคะ ตอนนี้นักศึกษาสามารถลุกไปกินน้ำปัสสาวะได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ